เอาอยู่ตึกนี้เหรอคะ
อยู่ตึกนี้
อ้าวแล้วบ้านหลังนี้คือบ้านใครอะคะ
<laughs> ไม่รู้
อ้าวเหรอแล้วหนูไปแอบ
ดีนะไม่เดี๋ยวไม่มีกระสุนยิงออกมา
ดีไม่มีใครมาไล่หนู
<laughs> งั้นเดี๋ยวไปดู
เอาบ้านเขาอยู่นี่อะคะ
เดี๋ยวไปดูที่พักคุณจิมมี่แล้วก็เป็นลักษณะของคอนโดมิเนียมนะหรือว่าอพาร์ตเมนต์นะซึ่งมีข้อคิดเกี่ยวเรื่องของฮวงจุ้ยที่น่าสนใจด้วยนะรวมถึงข้อห้ามและให้หลีกเลี่ยงเลยเวลาเราไปเลือกซื้อคอนโดหรือห้องพักอาศัยอะไรพวกนี้ต้องหลีกเลี่ยงลักษณะห้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จะมาบอกกัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์บอกแล้วอยู่ตึกนี้แหมไม่ใช่ไปอยู่บ้านเมื่อสักครู่หนึ่ง
หนูก็ไม่ทราบค่ะเห็นบ้านใหญ่
<laughs> แล้วก็เป็น ลักษณะคอนโดเพิ่งเปิดเลยนะเนี่ยเขาเรียกว่าโดยรวมนะชัยภูมิยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะแต่ก็ท่าทางจะสวยนะท่าทางจะสวยแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเยี่ยมห้องคุณจิมมี่กัน
ใหม่กริปเลยนะคะ
โหมาถึงแล้วนะเนี่ย <laughs> เอ๊ะทำไมคุณประทับเลยเกินจะเล่นของหรือเปล่าเนี่ย
ถึงแล้วใช่ไหมคะอาจารย์ห้องนี้ใช่ไหมคะ ถูกกัน <laughs>
เอาเคาะเรียกก่อนนะอยู่หรือเปล่า
โอเค อยู่ไหมอะ
เนาะอยู่หรือเปล่าเอ่ยนะครับ
ต้องเคาะเลข9หรือเปล่า9 ครั้ง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ จริงๆเขาเรียกว่าเหมาะนะสำหรับเขาเรียกอะไรชายโสด
อืม
นะชายโสดหรือหนุ่มโสด
ครับ
นะชายโสดหนุ่มโสดห้องขนาดนี้พอแล้วนะแล้วเดี๋ยวพอมีครอบครัวมีอะไรก็ขยับขยายกันอีกทีเนาะนะครับ
ครับผม
นะแล้ววันนี้ก็เมื่อกี้ตรวจแล้วนะคุณจิมมี่เนี่ยเขาเรียกว่าเกิดปีกุลนะ
ค่ะ
ครับ
ปีกุลเป็นคนธาตุน้ำเนี่ยนะจริงๆฮวงจุ้ยเนี่ยอาจารย์บอกหลายครั้งแล้วมันเป็นเรื่องของกฎเกณฑ์ธรรมชาตินะสังเกตได้เลยว่า
ครับ
มันเป็นเรื่องของธาตุต่างๆตามปีเกิดนะปีกุลเนี่ยเป็นธาตุน้ำนะแล้วก็ในแต่ละทิศเนี่ยมันก็จะมีธาตุกุมอยู่
ครับผม
ค่ะ
นะแต่บังเอิญของคุณจิมมี่เนี่ยมาเขาเรียกว่าประตูห้องเนี่ยหันหน้าไปทางทิศใต้
อืม
นะทิศใต้เนี่ยบังเอิญเป็นทิศของธาตุไฟ
อ๋อ ครับ
น้ำกับไฟมันก็เหมือนเป็นปะทะกันนะเป็นศัตรูซึ่งกันและกันเนี่ยก็เลยแนะนำว่าถ้าต่อไปเนี่ยนะมีครอบครัวแล้วจะขยับขยายห้องใหญ่
ครับผม ครับ
ให้เลือกห้องที่หันหน้าไปทางทิศเหนือ
ทิศเหนือครับ
นะทิศเหนือซึ่งเป็นทิศของธาตุน้ำของเราเอง
ครับครับ
นะถึงแม้ทิศมันจะผิดแต่ว่าเราโดนลายล้อมด้วยสีที่เสริมเราเนี่ยก็เหมือนเกราะป้องกันตัวเราแต่ว่า เนื่องจากธาตุน้ำเนี่ยมันมีอยู่ธาตุหนึ่งที่เป็นศัตรูโดยตรงเลยครับก็คือธาตุดินสีของธาตุดินคือสีเหลือง เพราะงั้นเราก็เลยต้องหลีกเลี่ยงสีเหลืองโทนสีเหลืองทั้งหมดนะภายในห้องก็เน้นโทนสีขาวนะแล้วก็สีประจำธาตุน้ำก็ฟ้าน้ำเงิน
อืม สีเหลือง ครับ ครับ
นะพวกแดงก็ไม่ได้แดงก็ไฟ
โอ้
เนาะ
คือชีวิตนี่บอกว่า
ชอบสีแดง
ชอบสีแดง
ชอบสีแดงแล้วรถที่ขับก็สีเหลือง
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ตายแล้วเนาะ
<laughs> ไม่น่าละมันมีปัญหาบ่อยมากเลยครับ
มันมีปัญหาบ่อยก็อันนี้เราเรียกเป็นเรื่องของโฉลกสีที่เกี่ยวกับธาตุเราโดยตรงยังโชคดีอยู่อย่างที่ว่าตำแหน่งที่ตั้งเตียงเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเขาเรียกว่าเราจับทิศอะไรเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็จากวันเดือนปีเกิดของคุณจิมมี่แล้วเนี่ยอยู่ในตำแหน่งของประธานพอดี
ครับ ครับ อืม
ตำแหน่งประธานพอดีแต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยอยากจะให้เขาเรียกอะไรขยับมาทางขวามืออีกหน่อยนึง
ครับ
นะให้หลีกประตูหลีกเลี่ยงประตูนะสักหน่อยหนึ่งแล้วก็จริงๆประธานเราเนี่ยจะอยู่ขวามือสุดนะเพราะงั้นเรายิ่งอยู่ขวาเท่าไหร่ได้ให้มากที่สุดจะยิ่งดีก็คือนอนในตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งประธานคือเจ้าของอยู่แล้วก็จะหนุนจะเกื้อกันไป
อ๋อครับ อืม ครับ
ค่ะอาจารย์อันนี้ถามเพิ่มเผื่อย้ายมาอยู่ด้วย
อ๋อเหรอ
<laughs> เราย้ายไปอยู่ด้วยยินดีต้อนรับครับ <laughs> ไม่ใช่
เออ โอ้ ยนั่นแหละโอเคค่ะพรุ่งนี้เลยนะคะ ไม่เพราะว่าเมื่อกี้แอบเห็นพัดลมยังที่ตั้งยังเป็นแบบดูใหม่ๆอยู่เลยอะไรเงี้ยเลยสอบถามนิดนึงแทนว่าถ้าควรเอาอะไรมาใส่เพิ่มไหมเออ
อ่าใช่ครับ
ก็คืออะไรมาเสริมนะ
ใช่อะไร
ครับ
มาเสริม
มาเสริมเพิ่ม
ก็จริงๆโดยหลักก็คือเรื่องของโทนสีนะซึ่งแนะนำไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือใช้เขาเรียกวัสดุธาตุที่หนุนหรือเกื้อกัน
อ่า
นะคุณจิมมี่เป็นคนธาตุน้ำเพราะงั้นก็อาจจะมีต้นไม้ก็ได้ตั้งไว้ตรงระเบียงเป็นกระถางเล็กๆแต่ว่าเยอะๆ
ครับ
อ๋อค่ะ
อืม
เนื่องจากว่าน้ำเนี่ยไปเสริมไม้
ค่ะ
เมื่อเราไปเสริมเขาเขาเรียกก็จะได้สิ่งดีๆกลับมา
ครับ
ค่ะ
ก็ใช้วัสดุธาตุคือต้นไม้มาช่วย
อ๋อ ครับ
ค่ะ
นะก็ช่วยแล้วก็รวมถึงอาจจะมีสีเขียวมาแซมหน่อยนึงอะไรหน่อยนึง
อืม
ครับผม
นะก็ตามไปหรือว่าบนโต๊ะทำงานเราก็มีกระถางต้นไม้เล็กๆนะแต่ว่าให้เน้นใบเขียวๆไว้
ค่ะ
ใบเขียวๆ
ใบเขียวๆไว้
พวกกระบองเพชรในยาเลยใช่ไหม
อย่า นะแล้วก็ดอกก็อย่าเหลืองด้วย
อ๋อ
ครับ
เพราะว่าเหลืองมัน
อ๋อครับผม
มานะ
อ๋อห้ามเด็ดขาดเลยใช่ไหมคะ
ก็คือเน้นใบเขียวๆให้เยอะ
โอเคเลี่ยงเหลืองเลี่ยงแดง
ค่ะ
นะครับก็จะดี
ครับผม
เป็นไงคะ
นะ
ความรู้ครบถ้วน
ใช่ครับผม
มีความรู้
มีความรู้
นะ
เพิ่มขึ้นเยอะเลย
เดี๋ยว อยากทราบอะไรเพิ่มเติมอีกนิดนึงถามแทน
อะไร
เรื่องความรัก
เอ่อ
เรื่องความรัก
ความรักความรักตัวเอง
ก็อันดับแรกเลยก็คือหลีกเลี่ยงคนที่เกิดธาตุดิน
ธาตุดินครับ
ใช่ไหมแล้วอย่างที่บอกไว้ก็คือธาตุดิน
<laughs> ถ้าดีเดือนอะไรคะอาจารย์
เออ
ธาตุดินมันเป็นศัตรูของธาตุน้ำไง
ค่ะ
ครับ
ธาตุดินก็คือปี ฉลูปีมะโรง
ฉลูมาลง
นะฮะมะแม่
ครับ
นะครับปีฉลูปีมะโรงปีมะแม่อันนี้หลีกเลี่ยง
อ่า
นะแล้วก็ถ้าเสริมเราก็ควรจะเป็นน้ำด้วยกันก็จะมีชวดกับกุล
ชวดกับกุล
นะแล้วก็ธาตุทองที่เสริมธาตุน้ำก็คือปีวอกกับปีละกา
ครับ อ๋
อันนี้ก็จะเสริมเราก็ลองโทรลองดูแล้วกัน
อาจารย์ เอาแล้ว แล้วถ้าสมมติว่าผมแบบสมมติผมไม่ถูกใจใครเงี้ยผมไม่รู้ว่าเขาเกิดปีไหนอะไรอย่างงี้
ต้องถามก่อน
ต้องถาม
อ๋อขนาด
บอก
ก่อนเลย
นั้นเลยเหรออาจารย์
ซีเรียสอันนี้ซีเรียสบอกถามก่อน
จริงเหรอครับ
เอาแค่ไม่ตรงกับ3 ปีที่มา
อ่า
หรือไม่ก็คือ
ก็พอ
ใช่
หลีกเลี่ยง
ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ปีของธาตุดินที่บอกไปเมื่อสักครู่
ครับ ครับผม
นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากให้หนุนเราจริงๆคือธาตุทองนะ
ครับ
ธาตุทองนี่หนุนแน่นอน นะเพราะว่าทองเสริมน้ำโดยตรง
อ๋อแล้วเราแจ็คพอตไปเจอคนที่เขาบอกว่าเป็นธาตุที่ธาตุดินอย่างเงี้ย
นะครับ บังเอิญเป็นดินนะจะมาข่มเราเนี่ย
เราจะ
จะสังเกตได้ว่าคนลักษณะไหนเนี่ยมันจะบอกถึงธาตุนั้นอยู่แล้วอย่างคุณจิมมี่เนี่ย
ครับ
ถึงแม้จะทำงานเกี่ยวเรื่องของสื่อต้องเคลื่อนไหวต้อง active อะไรเนี่ยแต่จริงๆเป็นคนนิ่งเนื่องจากธาตุน้ำเป็นลักษณะนิ่งอยู่แล้วเป็นคนใจเย็นเยือกเย็นไม่ค่อยเคลื่อนไหวไม่อะไร
ครับ อืม ครับ
นะอารมณ์ก็ค่อนข้างนิ่ง ไม่เหมือนคนปีมะเสงมะเมียธาตุไฟอันนั้นโมโหทีโอ้ยังกับพายุลงอะไรเงี้ยเพราะงั้นเนี่ย
อืมครับ
เมื่อเราคบกับใครแล้วแต่ถ้าเกิดธาตุมันเนี่ยเป็นศัตรูกันเนี่ยเราจะรู้เองว่าคบกันไปคบกันไปแล้วก็รู้สึกเริ่มเหมือนไม่ค่อยสัมพันธ์กัน
ค่ะ
ครับ
เริ่มมีอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกชะตากัน
อืม
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะอย่างของคุณจิมมี่เนี่ยอาจจะชอบคนลักษณะของธาตุทองเพราะว่าธาตุทองจะเคลื่อนไหวแทนธาตุน้ำ
อ๋อ ครับผม ครับ
เพราะว่าคนเกิดธาตุทองเนี่ยชอบเป็นเขาเรียกชอบค้าขายชอบสวยๆงามๆก็จะดูแลการแต่งตัวเรา
อ่า ครับ
นะเอ้ย จิมมี่เอานาฬิกาไปใส่หน่อยไหมอะไรเงี้ยนะโอ๊ยใส่เสื้อตัวนี้ไม่ดีเลยอะไรเงี้ยนะคนธาตุทองเนี่ยเขาจะชอบนะเขาจะชอบเสริมชอบสวยๆงามชอบเน้นให้เราเนี่ย
อ่าครับ ครับ
แสดงว่าไม่ใช่ธาตุทองสิเธอ
ครบถ้วน หนูเกิดปีจอหนูเกิด
เป็นกลางก็พอได้นะ
อืม
ปีจอ
อ๋อปีจอก็ดิน
ค่ะ
ปีจอ
ปีจอก็ดิน
ก็ดิน
อ่ะจบค่ะ
จบ
จบ
เราเลิกกัน
ข่าวกระเป๋า
จบ
เราเลิกกัน
ที่แพ็คไว้ก็กลับบ้านคนกลับบ้านต่อไม่ต้องขนไว้นี่แล้ว
เราเลิก
ลากกระเป๋ากลับเลย
ก็
ครับผม
วันนี้ถือว่าเยอะนะได้ไปเยอะนะได้ไปเยอะนะถ้ามีอะไร
ครับ ครับผมได้
เพิ่มเติมก็อย่างที่บอกไว้ก็มีเบอร์อาจารย์เดี๋ยวท้ายรายการก็จะแนะนำท่านผู้ชมด้วยนะรวมถึงคุณจิมมี่ด้วย
ได้ครับผม
นะสนใจอะไรก็ติดต่อสอบถามได้
อาจารย์คะหนูมีเรื่องสงสัยถ้าสมมติว่า
ครับ อือฮึ
เราสองคนคบกันแล้ว
ก็เป็นการจัดเขาเรียกว่าในเรื่องของลักษณะอาคารนะครับแล้วก็เป็นการเว้นพื้นที่ตรงกลางไว้นะครับเป็นการเว้นพื้นที่ตรงกลางไว้อันนี้จะทำให้ลักษณะห้องต่างๆโดยรวมเนี่ยก็จะมีความปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วที่เมื่อกี้อาจารย์บอกไว้ว่าลักษณะของห้องนะครับที่ควรหลีกเลี่ยงในเรื่องของการ เลือกซื้อหรือเลือกเช่าเนี่ยก็คือเป็นลักษณะห้องที่อยู่สุดทางเดินมาปะทะกับประตูทางเข้าห้องของเราพอดีอันนี้ต้องหลีกเลี่ยงเพราะว่าเนื่องจากกระแสพลังต่างๆที่วิ่งเข้ามาเนี่ยก็จะมาชนกับประตูห้องของเรานะเป็นพลังที่ดีก็โอเคแต่ถ้าเกิดเป็นพลังที่ไม่ดีเนี่ยมันก็จะเข้าคนที่อยู่ภายในห้องนั้นนะครับซึ่งผิดหลักฮวงจุ้ยที่ว่าด้านหน้าต้องเคลื่อนไหวนะแต่ว่าห้องที่อยู่สุดท้ายเนี่ยพลังจะวิ่งไปแล้วก็หยุดอยู่ตรงนี้ไม่พัดต่อเนื่องออกไปก็เท่ากับว่าเกิดภาวะหยุดนิ่งที่หน้าห้องเราเมื่อข้างหน้าไม่เคลื่อนไหวนะข้างในก็ไม่ค่อยดีนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของ2ห้องนะ2ห้องที่ควรจะหลีกเลี่ยงในการเลือกซื้อนะครับหรือเลือกเกี่ยวเรื่องของอาคารพักอาศัยอาคารชุดคอนโดมิเนียมต่างๆวันนี้ก็เอามาฝากกันนะครับ